เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย เราได้การ์ดลิซาดอนใบนี้ 20,000 สวัสดีครับผม NEGIKILEN ครับผมวันนี้ครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง Pokemon Card นั่นเองนะครับผมเพราะเห็นน้องๆหลายคนเนี่ยสอบถามกันมาในคอมเมนต์เยอะมากนะครับว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับ Pokemon Card อีกอยากให้ทำซีรีส์ Pokemon Card อีกนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับพี่ NEGI จะมาพูดว่า Pokemon Card มันคืออะไรแล้วก็ทำไมมันถึงมีมูลค่าสูงที่สุดในตอนนี้คือ1ล้านเหรียญสหรัฐทุกคน แต่ก่อนที่ไปดูกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ช่อง NEGIKILEN มุ่งสู่ 500,000 Subscribe ไปด้วยกันครับผมแล้วก็ขอขอบคุณนี่เลยครับสมาชิกในระดับหน่วยพิฆาตอสูรก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับที่อยู่กันอย่างเหนียวแน่นนะครับผมวันนี้ที่เราจะมาพูดกันนะครับก็คือเรื่องของ Pokemon Card นั่นเองครับผมหลายๆคนที่ติดตามช่องพี่ NEGI มายาวนานนะครับตั้งแต่ประมาณ 200,000 sub หรืออะไรเงี้ยทุกคนก็จะเห็นว่าพี่ NEGI จะมีเล่นการ์ด Pokemon นะครับจะมีออกไปแข่งการ์ด Pokemon ตามงานการ์ด Pokemon ต่างๆในช่วงที่มันยังไม่มีโควิดนะครับก็ต้องบอกว่าคิดถึง moment นั้นๆมากๆเพราะว่ามันสนุกมากๆนะครับการที่เราได้ไปแข่งนะครับมันเหมือนเราดูการ์ตูนอะที่ซาโตชินะครับต้องออกไปต่างเมือง ที่ซาโตชินะครับแล้วก็ Pokemon คู่ใจเนี่ยจะต้องออกไปต่างเมืองนะครับเพื่อไปตียิมไปตีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่เนี้ยมันเป็นชีวิตจริงนะครับเพราะ Pokemon เนี่ยมันไม่มีจริงใช่ไหมนะฮะมันก็จะมีการ์ด Pokemon เนี่ยแหละที่เราจะเตรียม deck ของเราเนี่ยไปแข่งขันกับคนอื่นนั่นเองครับก็ต้องบอกว่า moment นั้นสนุกและดีมากๆนะครับแล้วก็อยากให้มันกลับมาเร็วๆนะครับอยากให้โควิดเนี่ยมันซาหายไปจะได้มีงานแข่งกลับมาเร็วๆนะครับ Pokemon Card คืออะไรครับ Pokemon การ์ดเกมนั่นเองนะครับหรือชื่อทางการก็คือ Pokemon Trading Card นะครับก็คือเป็นเกมนั่นแหละเป็นการ์ดเกมต้องบอกว่ามันจะแตกต่างจากเกมอื่นๆนะครับตรงที่ว่าเกมอื่นๆเนี่ยทุกคนลองสังเกตไหมว่าอย่างยูกิพวก monster ต่างๆนะครับมันจะค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยอยู่ในธีมเดียวกันเท่าไหร่ทุกคนลองสังเกตไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่ะยูกิก็จะเป็น Blue Eye White Dragon อ่ะพอมันมีMagician Girl นะครับออกเป็นการ์ตูนเลยนะครับตัวอื่นแบบจะดูโหดๆนู่นนี่นั่นนะครับแต่พอนี้มันออกมาเป็นการ์ตูนแต่ต้องบอกว่า Pokemon เนี่ยมันค่อนข้างที่จะคุมธีมตรงที่ว่า Pokemon หลายๆคนก็คงเคยเล่นเกมนะครับเคยเห็นเกมมาเคยเห็นเมะมานะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็น monster ที่คุมธีมแต่ว่าพอมาเป็นอยู่ใน Pokemon Card เนี่ยมันก็จะมี art ที่แตกต่างกันไปแต่มันค่อนข้างที่จะเป็นธีมคล้ายๆเดิมมันจะไม่มามีแบบว่าเป็น Pokemon ที่แบบโอ้โหแม่งวาดออกมาเป็นแบบเหมือนจริงอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบมังกรเหมือนจริงอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยมีนะครับมันจะเป็น Pokemon ที่ ยึดตาม Pokemon ในอนิเมะนั่นเองนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเข้าถึงน้องๆนะครับแล้วก็แฟน Pokemon เนี่ยได้ง่ายมากกว่านะครับความยากง่ายของ Pokemon Card ต้องบอกว่าง่ายมากครับทุกคนง่ายแบบง่ายมากๆนะครับก็ถ้าใครที่อยากรู้วิธีการเล่นนะครับก็ไปติดตามในซีรีส์เกิดใหม่เป็นพระเอกในโลก Pokemon Card EP 1 ได้เลยนะครับจะมีวิธีการสอนอยู่ในซีรีส์นั่นเองนะครับก็ที่ทำซีรีส์ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่จะเผยแพร่ Pokemon Card นะครับให้ทุกคนเนี่ยได้ดูแล้วก็เข้าใจง่ายๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือ Pokemon เนี่ยมันมีแต่อนิเมะที่เป็น Pokemon เหมือนในเกมนะครับแต่มันไม่มีอนิเมะที่มันเป็น Pokemon Card นะครับพี่เนกิก็เลยอยากจะทำออกมาให้ทุกคนเนี่ยย่อยง่ายเข้าใจง่ายนะครับแล้วก็อยากที่จะลองมาเรียนรู้แล้วก็ลองมาเล่นนั่นเองนะครับวิธีการก็จะมีอยู่นะหรือถ้าใครอยากจะดูวิธีการแบบย่อยง่ายๆจริงๆนะครับจบภายใน 9 นาทีก็สามารถไปดูของ Pokemon ไทยแลนด์ได้เลยนะครับเขาทำคลิปสอนไว้เป็นคลิปของญี่ปุ่นเลยแล้วก็มีเสียงพากย์ไทยภาคล่าสุดด้วยนะฮะใครที่อยากเล่นก็ไปดูได้นะครับการ์ด Pokemon ทำไมมันถึงมีราคานะครับมันไม่ใช่การ์ดเกมเพียงอย่างเดียวครับทุกคนมันกลายเป็นของสะสมนั่นเองฮะเพราะว่าพอมันเป็นของชิ้นที่แบบจับต้องได้ใช่ไหมทุกคนมันเป็นการ์ดเนี่ยมันไม่เหมือนเกมเกมมันเป็นตลับใช่ไหมมันเป็นข้อมูลดิจิตอลที่ Pokemon ต่างๆของเราเนี่ยมันจะอยู่ในตลับเกมนะครับหรือถ้าในสมัยนี้ Nintendo Switch เนี่ยมันก็จะอยู่ในบัญชีของเราแต่ว่ามันไม่สามารถเทรดออกมาได้ในโลกของความเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นการ์ดที่เป็นแบบการ์ดเนี่ยมันแบบมันจับต้องได้ไงทุกคนมันเป็นการ์ดที่มันอยู่ในโลกของความเป็นจริงเพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นของสะสมครับทุกคนแล้วก็ตัวละครที่ได้รับความนิยมเนี่ยเขาเรียกว่า demand supply นะครับก็คือเหมือนประมาณว่า demand ก็คือความต้องการนะครับ supply ก็คือของที่มันมีอยู่บนโลกใบนี้นะครับยิ่งของมีจำนวนน้อยมันก็จะยิ่งมีมูลค่าสูงตีง่ายๆเหมือนพระเครื่องนั่นแหละครับที่ทุกคนหาพระสมเด็จหาพระที่มันราคาสูงๆเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่ามันมีจำนวนน้อยแล้วมันไม่มีการผลิตแล้วนั่นเองนะครับมูลค่าสูงสุดนะครับของการ์ด Pokemon เนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้1 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับอันเนี้ยก็ต้องบอกว่าคือถามว่าราคาตรงเนี้ยมันมาจากอะไรมันมาจากว่ายูทูบเบอร์ชื่อดังครับที่ชื่อว่า Logan Paul ครับ Logan Paul เนี่ยก็คือเป็นยูทูบเบอร์แบบสาย entertainment อ่ะผมก็ไม่ได้ติดตามอะไรเยอะนะแต่ว่าช่วงหลังมาเนี่ยเห็นเขาไปต่อยมวยนะครับเริ่มไปต่อยมวยทั้งเจคทั้งพอเลยนะครับคือ2คนนี้เป็นพี่น้องกันก็คือไปต่อยมวยนะครับแล้วก็ไฟท์ล่าสุดนะครับของ Logan Paul เนี่ยก็คือเขาไปต่อยกับฟลอยด์เมเวเทอร์นั่นเองนะครับแล้วก็การที่ต่อยครั้งนั้นเนี่ยมันกลายเป็นแบบเป็นแมตช์ระดับโลกนะฮะและในระหว่างที่เขาเดินขึ้นเวทีครับทุกคนเขาห้อยมาเลยครับโอ้โหถ้าแบบบ้านเราก็คือเหมือนห้อยพระทุกคนโอ้โหแต่แบบอันเนี้ยห้อยการ์ดลิซาดอนครับซึ่งการ์ดลิซาดอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นการ์ดที่หายากมากๆนะครับหลังจากต่อยเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มีการแถลงข่าวนะครับ Logan Paul ก็ได้บอกว่าการ์ดใบนี้มีเพียง3ใบในโลกนะครับเพราะว่ามันมีค่า PSA 10 ค่า PSA 10 หรือเกรด 10 คืออะไร ก็คือง่ายๆว่าสภาพความสมบูรณ์ของมันนั่นเองนะครับ ตอนนี้ในประเทศไทยนะครับก็มีการส่งการ์ดเพื่อไปเขาเรียกว่าไปเกรดนะครับ ส่งง่ายๆว่าส่งเหมือนไปให้สถาบันที่อเมริกาให้เขาตรวจสอบนะครับว่าการ์ดของเราเนี่ยสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ แล้วเขาก็จะให้คะแนนมานะครับ โดยนี่รูปจะขึ้นอยู่แบบนี้นะครับ ก็คือเขาก็จะเขียนคะแนนมานะครับ ว่าการ์ดของเราเนี่ยอยู่ในสภาพที่เท่าไหร่นะครับ ก็เต็มก็คือ 10 นั่นเองก็คือสภาพแบบ 100% นะครับนี่ถ้าเนี่ยทุกคนแค่สมมุติว่าเราแกะการ์ดแล้วเราไม่ได้ใส่ซองนะทุกคน แล้วเราเอามือจับแบบเนี้ยเนี่ยความมันนะครับของเหงื่อที่มันออกมาจากมือเราเนี่ย มันก็อาจจะทำให้กระดาษบนเนี้ยมันอาจจะทำให้การ์ดของเราไม่สมบูรณ์ เพราะแบบนี้เลยนะทุกคนเขาตรวจสอบกันถึงขนาดนั้นเลยนะครับ ก็ถ้าใครหลายคนเห็นคนเล่นการ์ดจริงๆเนี่ยเขาจะใส่ถุงมือนะครับในการเปิดซองต่างๆ แล้วก็การ์ดของพี่ NEGI ใบนี้ที่เปิดไปให้ดูในต้นคลิปอันนี้ก็คือ make นะครับจริงๆ อันนี้มันเปิดจากซองเก่านะครับมันไม่ใช่ซอง อันนี้ทำเพื่อออกมาให้เพื่อตื่นเต้นเนี่ยอันนี้คือใส่ซองแล้วทุกคนดูเห็นไหม อันนี้คือใส่ซองตั้งแต่แกะครั้งแรกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นความสมบูรณ์มันก็จะสูงมากๆนะครับ Logan Paul ได้บอกว่านักข่าวก็เลยถามเขาไปว่า และใบนี้มันมีมูลค่าขนาดไหนนะครับ Logan Paul ถึงเอามาห้อยคอนะครับ Logan Paul ก็บอกว่าเหมือนมันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจของเขานั่นแหละนะครับเขาคิดว่าถ้าเขาห้อยแล้วเขาโชคดีนะครับ แล้วก็มันก็เป็นความโชคดีของเขาจริงๆ ตรงที่เขาต่อยกับเมเวเทอร์เนี่ย ถ้าต่อยเขาไม่โดนน็อกภายใน 8 ยกเนี่ย ก็ถือว่าเสมอ ถือว่าไม่แพ้นะครับทุกคน แล้วเขาก็คือเหมือนเขาภูมิใจในการ์ด Pokemon อันนี้มากๆนะครับ เขาก็บอกว่าอันเนี้ยมีมูลค่าถึง 1 ล้านเหรียญสหรัฐนั่นเองนะครับผม ก็ต้องบอกว่าสูงที่สุดในประวัติการณ์นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าใครหลายคนเคยได้ยินข่าวมาก่อนอันนี้ออกข่าวกันคึกโครมบ้านเรามากเลยนะครับ เพราะว่ามีคนไทยนะครับที่มีการ์ด Pokemon การ์ดลิซาดอนเหมือนกันนั่นแหละนะครับ แต่คนละใบกับ Logan Paul นะครับ จะเป็นอีกใบหนึ่งก็คือใบนี้นั่นเองนะครับ ใบนี้เขาเอาไปประมูลนะครับ แล้วก็มีคนประมูลไปในราคา 14 ล้านบาททุกคนโอ้โห 14 ล้านบาทนี่คือแบบการ์ดใบเดียวนะทุกคนนะฮะ เพราะฉะนั้นการเล่นการ์ดเนี่ยมันก็เลยทำให้ตั้งแต่ข่าวนั้นออกมาเนี่ยมันก็เลยทำให้ราคาของการ์ดเนี่ยพุ่งสูงขึ้นครับทุกคนในประเทศไทยนะ แล้วก็ต้องบอกว่าการ์ดภาษาไทยเนี่ยอันเนี้ยของเราเป็นชาติที่ 5 ในโลกนะครับที่มีการ์ด Pokemon เป็นภาษาของตัวเองนะครับก็เลยทำให้การ์ดของเราเนี่ยมันมีมูลค่าที่สูง คือมันมีการ์ดภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษนะครับภาษาอื่นๆนะครับแล้วก็มามีภาษาไทย การ์ดภาษาไทยก็มีราคาในตลาดโลกเช่นกันนะครับผมบางใบเนี่ยการ์ดภาษาญี่ปุ่นเนี่ยถูกมากเลย แต่พอเป็นภาษาไทยปุ๊บราคาพุ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นในสายของคนที่เขาสะสมที่เขาเล่นการ์ดที่เขาเทรดการ์ดก็คือง่ายๆเหมือนคนเล่นพระนั่นแหละนะครับก็คือแลกเปลี่ยนกันทำกำไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่คราวนี้ใบเนี้ยพี่ NEGI จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าการ์ดใบเนี้ยทำไมมันมีมูลค่าถึง 20,000 นะครับเนี่ยลิซาดอนนะครับทุกคนดูเป็นการ์ดแบบ tag team นะครับลิซาดอนไซเลน่านะครับเป็นระดับนี่นะครับทุกคน นี่นะฮะมันเป็นระดับ HR นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าใครหลายคนก่อนหน้านี้ได้ดูคลิปที่พี่เนกิเปิดกล่องก่อนล่าสุดไปนะครับก็จะเห็นว่าพี่เนกิได้การ์ดใบที่มันเป็นสีดำทอง UR นะครับผมอันนั้นก็มีราคาเหมือนกันนะครับยังไม่ได้ปล่อยเหมือนกันนะครับผมการ์ดราคาเนี่ยมันมีแล้วมันผันผวนขนาดไหนนะครับแล้วราคามันขึ้นอยู่กับอะไรนะครับก็ต้องบอกว่าวันนั้นการ์ดใบนี้ที่พี่เนกิได้มาเนี่ยมีมูลค่าต่ำมากทุกคนอันเนี้ยคือเปิดได้มาพี่เนกิแบบพี่เนกิไปหาข้อมูลในตลาดทุกคนรู้ป่าวว่าการ์ดใบเนี้ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่ตอนที่ไปหา600 บาททุกคนพี่เนกิลงขายไว้ 1,000 บาทนะครับลงขายไว้นานมากนะครับลงขายคู่กับมุเกนไดนามุเกนไดนาสีดำทองนะครับมุเกนไดนาพี่เนกิลงไว้ 5,000 ไอเนี้ยลิซาดอนเนี่ย 1,000 มึงมาอีกแล้ว
เลเซอร์ สวัสดีค่ะ
ลิซาดอนเนี่ย 1,000 บาท
แสงเหลืองค่ะ นายท่าน
แสงเหลืองอีก
แสงเหลืองค่ะ นายท่าน
ขายไม่ออกเลยทุกคนไม่มีใครติดต่อมาแม้แต่คนเดียวนะครับจนอยู่มาวันหนึ่งครับเขาทักมาขอซื้อในราคา 1,000 บาทยังขายอยู่ไหมถ้าเขาบอกว่าขอซื้อแล้วพี่เนกิบอกว่าอ๋อได้เลยครับโอนตังมาจบเลยนะทุกคนนะพี่เนกิก็เลยบอกว่าการ์ดยังอยู่ครับแต่เดี๋ยวขอเช็คราคาก่อนนี่นะครับเพราะว่าราคาพวกนี้มันมีขึ้นมีลงนะครับเราก็ต้องเช็คตลาดพอเข้าไปเช็คตลาดเนี่ยเพราะว่าการ์ดใบนี้มันหายากแล้วนะครับปรากฏว่ามีคนเอาออกมาประมูลครับแล้วปรากฏว่าจบประมูลไปที่ 2,500 บาทโดยคนที่ทักมาขอซื้อพี่เนกิในราคา 1,000 บาทนี่ก็คือคนที่เขาประมูลได้ในราคา 2,500 บาทนั่นเองนะครับเขาก็ทักมาเอ้ยพี่เนกิก็เห็นว่าราคามันปรับขึ้นแล้วนะครับแล้วก็เฮ้ยถ้าแสดงอย่างเงี้ยแสดงว่ามีตลาดมีความต้องการการ์ดใบนี้พี่เนกิก็เลยยังไม่ได้ขายนะครับในตอนนั้นไม่ได้ว่าคนที่เขาทักมานะอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าราคาการ์ดเนี่ยมันเป็นมีความผันผวนถ้าเราไปเจอคนขายถูกเราก็ต้องรีบซื้อถูกไหมทุกคนนะครับแต่ปรากฏว่าตั้งแต่มีข่าวนะครับที่การ์ดราคาประมูลของคนไทยเนี่ย14 ล้านบาทนะครับปรากฏว่าลิซาดอนราคา up หมดเลยครับทุกคนราคานี่ขึ้นไปถึงแบบหลัก 30,000 เลยนะทุกคนแล้วก็การ์ดใบนี้ครับทุกคนก็มีคนเอาออกมาประมูลกันครับก็ราคาขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับประมูลจากตอนแรกที่พี่เนกิลงขาย 1,000 ใช่ป่ะเป็น 2,500 จาก 2,500 เป็น 7,000 8,000 9,000 นะครับจนทะลุหมื่นกว่าเลยทุกคนแล้วก็เนี่ยที่พี่เนกิเลยลอง search ดูก็มีคนที่ขายอยู่ 20,000 นะครับผมพี่เนกิลงขายไป 18,000 นะครับแต่ว่า 18,000 ก็ไม่มีคนติดต่อมานั่นแหละครับก็กลไกของตลาดตรงเนี้ยพอมันเป็นของสะสมเนี่ยมันไม่ค่อยมีราคากลางเท่าไหร่นะครับผมคือเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่มีคนที่มาควบคุมราคานะครับอย่างพี่เนกิมีใบเนี้ยพี่เนกิจะขาย 300,000 ก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเป็นเจ้าของเราพอใจจะขายที่ราคาไหนก็ได้นะครับเหมือนที่ Logan Paul แต่ก่อนเนี่ยราคามันจะแค่หลักแค่แสนเหรียญแต่พอ Logan Paul เป็นเจ้าของเนี่ยเขามีชื่อเสียงเขาจะบอกราคาเท่าไหร่ก็ได้นะครับเป็นของสะสมนะครับมันมีคุณค่าทางจิตใจเหมือนพระเครื่องนั่นแหละที่ราคาโดดไป20ล้าน30ล้านการ์ด Pokemon ก็เช่นกันนะครับอยู่ที่คนขายและผู้ซื้อนะครับที่จะตกลงกัน ซื้อขายในราคาที่ต้องการนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ มีคนที่มากว้านตลาดนะครับ มากว้านซื้อไปเลย อันนั้นก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่ตลาดการ์ด Pokemon เนี่ยมันมีราคาสูงนะครับเขาก็มากว้านซื้อ ถ้าสมมติพี่ NEGI มีตังค์มากๆนะครับ พี่ NEGI รวยมาก พี่ NEGI ก็ซื้อเลย กวาดซื้อให้หมดเลย ให้ครบตลาดเมืองไทยเลย ซื้อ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 การ์ดทุกใบอยู่ที่พี่ NEGI หมดเลย มันก็เหมือนเป็นการผูกขาดตลาดเหมือนกันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่มันก็สามารถทำได้เพราะมันไม่มีหน่วยงานมาควบคุมหรืออะไรอย่างนี้นะครับ พี่ NEGI จะขายใบละ1 ล้านก็ได้นะครับ มันก็ไม่ผิดอะไร ก็อยู่ที่ผู้ซื้อครับ ผู้ซื้อว่าผู้ซื้อเขา ต้องการที่จะซื้อการ์ดใบนี้หรือเปล่า เป็นเรื่องที่สามารถทำได้นะครับ ไม่ผิดอะไร ถ้าการ์ดใบนี้มันยังผลิต สมมุติมันรีผลิต reprint ออกมานะครับ ราคาตกแน่นอน ทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยราคามันสูงแล้วแบบอยากจะเล่นอ่ะเล่นได้ไหมเล่นได้นะทุกคน มันมีการ์ดใบนี้ที่มันไม่ใช่แบบเป็นระดับ HR นะครับ มันเป็นระดับแบบธรรมดานะก็ราคาไม่แพงนะครับทุกคน ถ้าทุกคนอยากจะเล่นเนี่ย อยากจะชวนทุกคนมาลองเล่นจริงๆ เพราะว่าราคาการ์ดไม่สูง Starter Deck เนี่ยก็แค่ 199 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ Booster Pack เนี่ยราคามันก็ไม่สูงแค่ 49 บาท ถ้าผมอยากจะเริ่มเล่น ผมเริ่มเล่นยังไงก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ซื้อ starter มาแข่งกับเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ หัดเล่นไปก่อนนะครับ แล้วก็เลือกตัวละครที่เราชอบมา 1 ตัว แล้วก็ไปหาเลยว่าตัวละครนั้นเนี่ยมันเป็นธาตุอะไร แล้วก็ไปหาข้อมูลในเกี่ยวกับ deck ต่างๆนะครับ ร้านที่ขายการ์ดเนี่ยเขาก็จะมีใบซิงเกิลมาขายเราแยกนะครับ หรือบางทีเขาก็จะมีจัดเซตมาให้เลยนะครับในแต่ละเซตในแต่ละกล่องเนี่ยมันก็จะมีการ์ด Pokemon ที่เป็น meta ของในชุดนั้นๆนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเฮ้ยในงานแข่งต่างๆ ที่เป็นระดับโลกหรือระดับอะไรเงี้ยเขานิยมเล่นอันไหนกัน ถ้าเราชื่นชอบอันนั้นเราก็หาซื้อเซตการ์ดที่เป็นเซตการ์ดแบบนั้น โอ้โห ราคาไม่แพงนะครับทุกคนหลักร้อยก็มีนะครับ หลักร้อยชนะหลักหมื่นยังมีเลยทุกคนนะครับ หลักหมื่นนี่หมายถึงแบบบางคนเนี่ยคือเขาเก็บสะสมเขาก็จะมีการ์ดแบบที่เป็นแบบระดับหายากเนี่ยเอามาแข่งเลยนะทุกคน เฮ้ยอันนั้นก็คือความพรีเมียมของเขา มันก็แล้วแต่คนชอบนะครับ อย่างพี่ NEGI ไปแข่งเนี่ยพี่ NEGI เอาก็การ์ดธรรมดาไปแข่งนะครับ เพราะว่าการ์ดพวกนี้ก็เก็บสะสมนะฮะ ก็ถ้าใครอยากลองเล่นนะครับ ก็สามารถศึกษาหรือไปดูคลิปพี่ NEGI ที่เป็นซีรีส์ต่างโลกก็ได้นะ เป็นการสอนให้ทุกคนเล่นการ์ดแบบเข้าใจง่ายสนุกสนานนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยเลยครับสำหรับใครที่รอติดตามซีรีส์เกี่ยวกับ Pokemon นะครับ ก็อยากให้อดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่า ตอนนี้พี่ NEGI ก็เอาจริงๆก็อยากทำแต่ตอนนี้พี่ NEGI เหลือแค่พี่ NEGI คนเดียวนะครับ ไม่มีทีมงานมาช่วยถ่ายก็รอสปอนเซอร์ครับผมเอาตามตรงเลยนะครับ ก็ถ้ามีสปอนเซอร์เข้ามาพี่ NEGI ก็จะมีเงินที่จะไปจ้างทีมงานมาช่วยถ่ายหรือว่าจ้างทีมงานมาช่วยทำบทนะครับ เพื่อที่จะสานต่อซีรีส์นี้ต่อไปนะครับ หรือว่าถ้าใครที่อยากสนับสนุนก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนหรือจะ donate มาก็ได้นะครับ ก็เพื่อสนับสนุนโปรเจกต์ Pokemon ที่เป็นต่างโลกที่พี่ NEGI ทำซีรีส์ไว้นะครับผมอ่ะก็เป็นว่าที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง NEGIKILEN มุ่งสู่ 500,000 Subscribe ไปด้วยกันครับผมอ่ะหลังจากนี้นะครับอาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะครับเกี่ยวกับการ์ด Pokemon นั่นแหละนะครับ ก็รอติดตามชมกันให้ดีแล้วกันเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย